สวัสดีค่ะ พบกับ aksononlearn วันนี้เด็กๆชั้นป .6 นะคะ ก็อยู่กับครูโบในวิชาวิทยาศาสตร์กันค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เด็กๆ อย่าลืมหยิบหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐาน วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีป .6 เล่ม 2 ของอักษร หรือว่าจะใช้อีบุ๊กเล่มเดียวกันประกอบการเรียนรู้ไปพร้อมกับครูโบก็ได้นะคะ หลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องราวของซากดึกดำบรรพ์แล้วก็กระบวนการเกิดซากดึกดำบรรพ์มาหลายคาบแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันว่าแล้วในประเทศไทยของเราเนี่ยค่ะมีซากดึกดำบรรพ์ที่ค้นพบในประเทศไทยกันบ้างหรือเปล่านะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าประโยชน์ของซากดึกดำบรรพ์เนี่ยทำให้เราสามารถเรียนรู้สภาพแวดล้อมของพื้นที่บริเวณนั้นในอดีตได้ เพราะฉะนั้นการศึกษาซากดึกดำบรรพ์ในประเทศไทยเนี่ยค่ะก็ทำให้เราเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับอดีตของประเทศไทยของเราได้นั่นเองค่ะเราลองมาดูกันก่อนค่ะว่าในประเทศไทยมีการค้นพบซากดึกดำบรรพ์ที่บริเวณไหนบ้างนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยค่ะในประเทศไทยของเราเนี่ยมีการค้นพบซากดึกดำบรรพ์หลายพื้นที่เลยนะคะ แต่ว่าที่พบเจอบ่อยๆเลยนะคะก็จะเป็นบริเวณของ ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานของเรานั่นเอง ตัวอย่างเช่น ที่จังหวัดเลยนะคะ ก็จะมีการค้นพบรอยเท้าของไดโนเสาร์ที่เดินสองขาได้ หรือว่าที่จังหวัดขอนแก่นกับกาฬสินธุ์นะคะ ก็จะมีการค้นพบซากดึกดำบรรพ์ไดโนเสาร์ประเภทกินพืช แล้วก็มีไดโนเสาร์กินเนื้อบางประเภทด้วยนะคะ ส่วนในภาคเหนือค่ะ ก็จะมีที่จังหวัดลำปางค่ะ จะมีการค้นพบซากดึกดำบรรพ์ของหอยขม ที่จังหวัดตากก็จะมีการค้นพบซากไม้กลายเป็นหิน ภาคใต้บ้างค่ะ ก็จะที่จังหวัดกระบี่นะคะ ก็จะมีสุสานหอยแหลมโพ แล้วก็ที่จังหวัดสตูลค่ะ มีการค้นพบซากดึกดำบรรพ์ของฟันกรามของช้างสเตโกดอนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของพื้นที่ที่เราค้นพบซากดึกดำบรรพ์ที่มีชื่อเสียงในประเทศไทย อย่างที่จังหวัดสตูลเนี่ยค่ะ ก็จะมีการค้นพบซากดึกดำบรรพ์ที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยที่เราค้นพบณตอนนี้นะคะ ก็คือซากดึกดำบรรพ์ของไทโลไบต์ที่มีอายุประมาณ 500 ล้านปีมาแล้วนั่นเอง เราลองมาดูกันทีละจุดกันเลยนะคะว่าแต่ละจุดในประเทศไทยที่ค้นพบซากดึกดำบรรพ์เนี่ยค่ะ เราค้นพบซากดึกดำบรรพ์ของสิ่งมีชีวิตชนิดไหนกันบ้างนะคะ มาดูที่จุดแรกค่ะ เป็นซากดึกดำบรรพ์ของไดโนเสาร์นะคะ ซึ่งเป็นจุดที่เริ่มต้นของการค้นพบซากดึกดำบรรพ์แล้วก็เป็นจุดที่มีความฮือฮามากๆนะคะ เพราะว่าเป็นซากดึกดำบรรพ์ไดโนเสาร์ที่เป็น ที่แรกค้นพบที่ประเทศไทย ก็เลยมีการได้ตั้งชื่อแบบไทยๆขึ้นมานั่นเองค่ะ ซากดึกดำบรรพ์ไดโนเสาร์ที่เราค้นพบในประเทศไทยนะคะ ที่แรกก็จะเป็นลักษณะของ ซากดึกดำบรรพ์ไดโนเสาร์ที่มีชื่อว่าภูเวียงโกซอรัสซิรินทอนเน่นะคะค้นพบครั้งแรกที่อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นค่ะแล้วก็มีการค้นพบเพิ่มเติมที่ภูกุ้มข้าวจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะซึ่งไดโนเสาร์พันธุ์นี้ค่ะเราได้รับพระราชทานพระราชานุญาตจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระนามสิรินธรนะคะซึ่งเป็นพระนามเดิมของพระองค์ตอนประสูติเนี่ยค่ะมาเป็นส่วนหนึ่งของชื่อไดโนเสาร์พันธุ์นี้นั่นเองลักษณะของภูเวียงโกซอรัสซิรินทอนเน่นะคะก็จะเป็นไดโนเสาร์กินพืชเดินสี่เท้ามีคอแล้วก็หางยาวนะคะความยาวจะอยู่ที่ประมาณ15เมตรนั่นเองค่ะเป็นไดโนเสาร์พันธุ์แรกที่ค้นพบในประเทศไทยแล้วก็ได้ตั้งชื่อแบบไทยๆหลังจากนี้ค่ะก็มีการค้นพบไดโนเสาร์กินเนื้ออีกหลายประเภทนะคะซึ่งมีอายุประมาณ 100-200 ล้านปีที่แล้วนั่นเองค่ะอันนี้ก็จะเป็นซากดึกดำบรรพ์ไดโนเสาร์ที่ค้นพบในประเทศไทยส่วนใหญ่ก็จะพบที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรานะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นซากดึกดำบรรพ์หอยขมค่ะซึ่งเป็นหอยขมน้ำจืดนะคะเรามีการค้นพบซากดึกดำบรรพ์หอยขมเนี่ยที่บริเวณอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางนะคะซึ่งเด็กๆก็ทราบกันดีนะคะว่าที่อำเภอแม่เมาะเนี่ยเป็นแหล่งผลิตถ่านหินที่สำคัญของไทยเลยซึ่งเรานำถ่านหินเหล่านี้มาใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าที่เราใช้ในประเทศเรานั่นเองค่ะแล้วก็มีการค้นพบซากดึกดำบรรพ์หอยขมรวมถึงเป็นซากดึกดำบรรพ์ของสัตว์น้ำอีกหลายชนิดนะคะไม่ว่าจะเป็นปลาหรือว่ากระดองของตะภาพน้ำนั่นเองก็แสดงว่าในอดีตเนี่ยค่ะบริเวณพื้นที่นั้นก็เคยเป็นแหล่งน้ำมาก่อนนะคะลักษณะของหอยขมค่ะก็จะเป็นสัตว์น้ำจืดนะคะกินอาหารจำพวกสาหร่ายแล้วก็ตะไคร่น้ำหรือว่าสัตว์เล็กๆนั่นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นซากดึกดำบรรพ์หอยขมที่เราค้นพบที่อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางค่ะ ต่อไปค่ะเป็นซากไม้กลายเป็นหินนะคะเราเคยพูดกันไปแล้วว่าลักษณะของไม้กลายเป็นหินก็คือเป็นต้นไม้ที่ตายลงแล้วก็มีแร่ธาตุมาแทรกซึมอยู่ตามส่วนช่องว่างนั่นเองแล้วก็จนแข็งกลายเป็นหินนะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของไม้กลายเป็นหินที่เราค้นพบในประเทศไทยนะคะจะพบมากได้ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคเหนือค่ะส่วนที่มีชื่อเสียงนะคะก็จะเป็นลักษณะของไม้กลายเป็นหินที่ตำบลตากออกอำเภอบ้านตากจังหวัดตากนะคะเป็นไม้กลายเป็นหินที่มีความยาวเขาคาดว่าเป็นความยาวที่มากที่สุดในโลกเลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นลักษณะของซากดึกดำบรรพ์ของฟันกรามของช้างสเตโกดอนนะคะ ค้นพบที่ถ้ำวังกล้วยบ้านคีรีวงศ์ตำบลทุ่งว่าอำเภอทุ่งว่าจังหวัดสตูลเป็นลักษณะของซากดึกดำบรรพ์ของกระดูกขากรรไกรของและก็ฟันซี่ที่2แล้วก็3ของ ช้างดึกดำบรรพ์สเตโกดอนค่ะ บริเวณจังหวัดสตูลนะคะอย่างที่ครูโบได้บอกไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็มีการค้นพบซากดึกดำบรรพ์อีกของสิ่งมีชีวิตอีกหลายชนิดเลยนะคะที่โดดเด่นหรือที่มีชื่อเสียงก็คือไทโลไบต์ที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยที่เราค้นพบณตอนนี้นั่นเองค่ะก็คือมีอายุอยู่ที่ประมาณ500ล้านปีที่แล้วนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นซากดึกดำบรรพ์ของสิ่งมีชีวิตประเภทที่ 5 ก็คือเป็นสุสานหอยแหลมโพที่จังหวัดกระบี่นั่นเองค่ะ ก็จะมีลักษณะเป็น แผ่นเป็นหินปูนหนาๆนะคะ ซึ่งภายในเนี่ยมีเปลือกหอยขมน้ำจืดค่ะวางทับกัน โดยที่มีน้ำปูนเนี่ยเป็นตัวประสานให้ติดกันเป็นแผ่นนะคะ ก็จะวางตัวตามแนวชายฝั่งทะเลเลยค่ะ ยาวกว่า 2 กิโลเมตร โดยที่ตัวแผ่นหินปูนเนี่ยค่ะก็จะโผล่สลับกับหาดทรายนะคะ บริเวณที่ค้นพบก็จะเป็นชายฝั่งทะเลบ้านแหลมโพ ตำบลสายไทย อำเภอเมืองกระบี่ จังหวัดกระบี่นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะเป็นการค้นพบรอยเท้าบ้างค่ะในประเทศไทยของเราก็มีการค้นพบรอยเท้าไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งค้นพบอยู่ที่วนอุทยานภูแฝกค่ะ ตำบลภูแล่นช้าง อำเภอนาคู จังหวัดกาฬสินธุ์นั่นเองค่ะ เป็นการค้นพบรอยเท้าไดโนเสาร์เดินสองขาค่ะ ซึ่งก็เป็นลักษณะของรอยเท้าที่ประทับอยู่บนหินนะคะ นอกจากนี้ค่ะก็มีการค้นพบที่อำเภอภูหลวงจังหวัดเลยเช่นเดียวกันค่ะ ก็จะเห็นนะคะว่าในประเทศไทยเนี่ยเราก็มีการค้นพบซากดึกดำบรรพ์ได้ในหลายพื้นที่เลยใช่ไหมคะ แล้วก็ซากดึกดำบรรพ์แต่ละชนิดเนี่ยก็มีอายุเก่าแก่กันมากๆเลยนะคะ คราวนี้เราลองมาดูกันค่ะว่าประโยชน์ของการศึกษาซากดึกดำบรรพ์เนี่ยค่ะมีอะไรกันบ้างนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ เป็นข้อมูลที่ใช้ในการสันนิษฐานเกี่ยวกับถิ่นกำเนิด และวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตนะคะ การศึกษาซากดึกดำบรรพ์เนี่ยค่ะทำให้เราได้เห็นโครงสร้างแล้วก็วิวัฒนาการของพืช หรือว่าสัตว์หลายชนิดที่มีความคล้ายคลึงกับสิ่งมีชีวิตในปัจจุบันนะคะ รวมทั้งการศึกษาซากดึกดำบรรพ์เนี่ยก็เป็นหลักฐานสำคัญเลยค่ะ ที่ทำให้เรา เชื่อมโยงกับทฤษฎีกับการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกได้นะคะ ในบางครั้งเนี่ยค่ะเรารู้ว่าแผ่นเปลือกโลกเนี่ยมีการเคลื่อนที่ แต่ว่าแผ่นเปลือกโลกเนี่ยเคลื่อนที่ด้วยอัตราค่อนข้างต่ำนะคะ เราแทบจะไม่รู้สึกเลยแต่ถามว่าทำไมเราถึงเชื่อกันว่ามีการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลก เพราะว่าเราค้นพบซากดึกดำบรรพ์ของสิ่งมีชีวิตบางชนิดที่มีถิ่นที่อยู่อาศัยที่ควรจะเฉพาะเจาะจง แต่ดันไปพบในทวีปที่ต่างกันนั่นเอง อันนี้ก็เป็นหลักฐานหนึ่งที่ทำให้เราสามารถศึกษาวิวัฒนาการต่างๆได้นะคะ ต่อไปค่ะ ใช้ระบุอายุของหินในบริเวณที่พบซากดึกดำบรรพ์ได้นะคะ ซากดึกดำบรรพ์บางชนิดเนี่ยค่ะเราสามารถศึกษาอายุของเขาเนี่ยได้จากการศึกษาธาตุกัมมันตรังสีบางอย่างที่อยู่ในสิ่งมีชีวิตนะคะ ตัวอย่างเช่นธาตุคาร์บอน 14 เนี่ยค่ะเป็นธาตุกัมมันตรังสีที่อยู่ในสิ่งมีชีวิตหลงเหลือในซากดึกดำบรรพ์ซึ่งกัมมันตรังสีเป็นยังไงนะคะ หรือธาตุกัมมันตรังสีก็จะเป็นลักษณะของธาตุที่มีนิวเคลียสไม่เสถียรก็ต้องมีการแผ่รังสีออกมาเรื่อยๆ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นนิวเคลียสของธาตุต่อไป ลักษณะแบบนี้ค่ะเราสามารถศึกษาอายุของซากดึกดำบรรพ์ได้จากธาตุกัมมันตรังสี แล้วก็ทำให้เราสามารถระบุได้ว่าพื้นที่หรือหินบริเวณที่เราค้นพบซากดึกดำบรรพ์นั้นเนี่ยเป็นมีอายุประมาณเท่าไหร่มาแล้วนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปค่ะ ก็จะเป็นตัวช่วยในการคาดคะเนว่าบริเวณนั้นอาจจะมีแหล่งแร่ แหล่งถ่านหิน หรือว่าแหล่งน้ำมันนะคะ ตัวอย่างเช่นอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางที่เราค้นพบซากดึกดำบรรพ์ของหอยขมน้ำจืดนั่นเองนะคะ ก็จะทำให้เรารู้ว่าบริเวณนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะเจอแหล่งถ่านหิน หรือว่าแหล่งธรรมชาติแหล่งก๊าซธรรมชาติได้ เพราะว่าเป็นบริเวณที่มีการทับถมกันของซากพืชซากสัตว์นั่นเองค่ะ สุดท้ายค่ะ ก็จะเป็นหลักฐานหนึ่งที่ช่วยบ่งบอกถึงสภาพแวดล้อม และสภาพภูมิอากาศในอดีตขณะเกิดสิ่งมีชีวิตนั้น อันนี้ก็ตามที่ครูโบบอกเลยค่ะว่าพอเราค้นพบซากดึกดำบรรพ์ของสิ่งมีชีวิตเนี่ยค่ะ เราจะสามารถคาดการณ์สภาพแวดล้อมในอดีตของพื้นที่บริเวณนั้นได้ ตัวอย่างเช่น ถ้าเราค้นพบซากดึกดำบรรพ์ของสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์น้ำในพื้นที่ที่ไม่ใช่ที่ปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่แหล่งน้ำเราก็จะคาดการณ์ได้ว่าสมัยอดีต หรือว่าในอดีตเนี่ยพื้นที่บริเวณนั้นอาจจะเคยเป็นแหล่งน้ำมาก่อนนั่นเองค่ะ ก็จะเห็นได้นะคะว่าซากดึกดำบรรพ์เนี่ยมีประโยชน์กับการศึกษาของมนุษย์เรามากๆเลยนะคะ เด็กๆ อย่าลืมค่ะ กลับไปทบทวนด้วยการทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐาน วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีป.6 เล่ม 2 ของอักษร เพื่อทบทวนความรู้กันได้นะคะ ซากดึกดำบรรพ์เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ค่ะ เราศึกษาซากดึกดำบรรพ์เนี่ยจะสามารถศึกษาเรื่องราวในอดีตของโลกของเราย้อนกลับไปไกลมากๆ ก่อนที่มนุษย์จะเกิดขึ้นมาได้เลยใช่ไหมคะ เด็กๆ คนไหนสนใจค่ะ สามารถตั้งใจเรียนแล้วก็โตขึ้นเรียนรู้เป็นนักธรณีวิทยาได้นะคะ แต่ก็ต้องอาศัยความอดทน อาศัยความช่างสังเกต อาศัยจินตนาการ เหมือนเดิมเลยค่ะที่ครูโบคอยย้ำค่ะ วิทยาศาสตร์เป็นเรื่องใกล้ตัว เด็กๆ ต้องหมั่นสังเกต ฝึกฝนเรียนรู้ แล้วก็พยายามหาคำตอบจากคำถามที่เราตั้งเอาไว้นะคะ แล้ววิทยาศาสตร์จะเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับเราค่ะ วันนี้พอแค่นี้นะคะ พบกับครูโบได้ใหม่ในคาบต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education